ไอ้นี่
มันสิตาย ตัน ตัน
เอาดีๆลุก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 
ปั๊มหัวใจมัน
ในห้อง
ปั๊มหัวใจมัน มันจะตายเรือสัว เนี่ย
กำนัน เอาดีๆ กำนัน กำนัน
โอ้ยยังมือตายอยู่
ลุก
ยังมือตายอยู่
ลุก ลุก
ใช่เป็นใช่เป็นใช่เป็น
ปิดนั่งนี่ผมเอา ไป
หลักๆมันเขาหุ่มจังหน่อย สวัสดีครับพี่น้องครับ มื้อนี้นะครับ เดี๋ยวผม สิพา พี่พาน้องนะครับ ไปเบิ่งนะครับ งานบุญนะครับ ที่เพิ่นเฮ็ดบุญไป ที่แคลการีนะครับ เป็นวัดไทยอยู่แคนาดานี่แหละนะครับ พี่น้องครับ ว่า บรรยากาศเพิ่นเป็นจั่งใดนะครับ เดี๋ยว สิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับว่า ก๋วยเตี๋ยวชามละ15 บาทเป็นจั่งใดนะครับ มีคนมาหลายส่ำใดนะครับ น้องเจ้าแหววนะครับ <laughs> เออ นะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องไปเบิ่งนะครับ บรรยากาศ นะครับ คลิปนี้อาจสิ หลายๆ MV เนี่ยพี่น้องนะครับ เพราะว่า หลายๆตอนนั่นแหละนะครับ เพราะว่ามัน ก็ มันถ่ายโดนนะครับ เอานะครับ เดี๋ยวสิพาพี่พาน้องลงไปเบิ่ง ตอนนี้เลยนะครับ อาบน้ำอาบได้แล้วพี่น้องนะครับเนาะ นะฮะ สังทองลูกนิมิตก็มานะฮะ นะครับอ่ะเราจะพาพี่พาน้องลงไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่าบรรยากาศทางล่างมันเป็นจังไดนะครับ นะฮะ ห้องนี้อาบน้ำอาบในยังเนาะ สาวตุกี้อาบน้ำยังเนาะสาวตุกี้นี่เนาะ เอานะครับ บ่เป็นหยังนะครับ เดี๋ยวพาพี่น้องลงไปเบิ่งกันเลยนะครับ ว่า บรรยากาศอยู่ทางล่างเป็นจังไดนะครับ มีอีหยังกินแน่นะครับสำหรับ ก็ถือว่าเป็นงานผ้าป่านะครับ งานกฐินนะฮะที่ไปเฮ็ด เอาเงินนะครับ ไปซอยค่าน้ำค่าไฟนะครับ อยู่ที่ แคลการีนะครับโควิดหลายเพิ่นว่า <laughs> เว้าเล่นเด้อพี่น้องเด้อนะครับเอาเดี๋ยวเอาไว้ส่ำนี้ก่อนนะครับ เดี๋ยวเบิ่งพาพี่น้องไปเบิ่งบรรยากาศนะครับ นะครับหลังจากเข้า พาพี่พาน้องนะครับ มาเบิ่งบรรยากาศนะครับ ตอน เช้าๆนะครับ ประมาณจักโมง จากต้นประมาณจักโมงนี่ตอนนี้
เที่ยงแล้ว
เที่ยงแล้ววะ
เออ
บ่ายกี่บ่ายแล้วนี่เหรอ
เที่ยงครึ่ง
เที่ยง25
บักโจ๊กนะฮะ หนึ่งต้นนะครับ
ช่องไหนเนี่ย
ลูกอีสานบักดินบักจังท้องลูกนิมิตก็มานะฮะ
หนูนาเด้อหนูนาเด้อ
เปิดเปิด
หนูนา
หนูนาอะไรหนูนาอะไร
เฮ้ยฟังพี่ฟังพี่ฟังพี่
บุญชูหนูนาฟาร์ม
เออบุญชูหนูนาฟาร์ม
เอาเดี๋ยวเบิ่งนะครับ มีอีหยังแน่นี่
ข้าวเหนียวปิ้ง
เหนียวปิ้ง
ข้าวเหนียวปิ้งเนาะ เจ้านะฮะ
พุ่นน้ำยังดื่มอยู่ข้างใน
อยู่ข้างในนะ เบิ่งบรรยากาศไปยาซากันจันอุยสวัสดีนะแม่จันอุย
มามันสิมันมาวัดเร็วดิ
แจ้วสอบพี่อาพานนะแจ้วจัน
มาวัดเร็วดิบอกว่าหัวไปแดก
สังทองนะฮะ
บอกว่าหัวไปแดก
พ่อค้ามหาเด่น
เจ้าของช่องเราแล้วสวยมาแม่
เออกินก๋วยเตี๋ยวปะล่ะ
เอาถ้วยมาอย่างมาสั่นให้ลูก
อ๋อ
ใส่ก๋วยเตี๋ยวเนี่ยเอาถ้วยมาใส่ในโรยเดี๋ยว
แจ๋วนะฮะเอาจักโบกก่อน
จวด
จวดพี่น้องจวดแงนแงนแงน
เอาแก้วไปให้ก่อนว่า
กลับบ้าน3 ทุ่ม
นะฮะบรรยากาศนะครับ
ก็ไม่ได้
บางโจ๊กนะฮะ
ไปแล้วกู
โบ ซุ่มยาดองนะฮะที่เขาเคยมาถ่ายเมื่อคืนนี้นะครับ ซุ่มยาดองนะฮะเดี๋ยวดูผู้สาวกัน มีผู้สาวบอนะฮะ ย่างเข้ามาใกล้ๆเลยนะฮะ สาวตุ๋ยนะฮะ
จุนสมัครเลยสาวตุ๋ย
ว่าจังไงก่อน
จุนสมัครเลยเมื่อกี้เอิ้นสาวตุ๋ย
บัว
บัวไปเลย
ขำทุกคนแล้วแต่ละคนแบบ
ตอนมึงบอก
พี่ต้อมยังมีหน้ามาบอกเขาอุ้ย เต้นแรงอ่ะบอกคนเนี้ยเต้นแรงอ่ะแล้วไม่ดูตัวเอง
ตอนแรกแม่คิดว่าเป็นไอ้เก๋เนี่ย
เนี่ยเหรอ
แม่บอกว่ามองข้างหลังแม่ก็แม่ก็จำได้แล้วมองไหนแม่มองข้างหลังไม่ใช่เด็กเก๋ใส่เสื้อ
คนกับบ้านได้บ้านหลายไปไหนอยู่พี่น้องนะครับ ส่วนมากกับมีแต่ผู้ชายนะฮะสายเบานะครับ น้องไผ่นะฮะนี่น้องไผ่นะฮะ เอา มาแต่ใส่นี่
บ้านไหนจ้ะ
อ่ะนะครับ เดี๋ยวลงไปเบิ่ง ข้างล่างนะครับ ว่า ขึ้นเป็นยังไงนะครับ มาแล้ว
แก้วให้ซื้อค่ะ
เสียบบ่
อร่อย
อะไรครับพี่
ชิมดูชิมดูเสียบ
โอ้ยก๋วยเตี๋ยวไม่ได้กินนี่ไม่มีโอกาสได้กินเลย
เอาชิมมึงดูชิมมึงดูเสียบบ่ เฮ็ดมันก็จะเสียบนี่เด้อ
เผ็ด
ต้องเฮ็ดอยู่สิมันแสบอยู่แล้วนะ
แก้วแนวนี่ สาวยุ้ยแซ่บบ่ล่ะ แซ่บเนาะ
น้ำไม่ได้หันเด้อ
จ้า
อะไรวะ
น้ำแก้วละบาท
น้ำแก้วละบาท
สวยนะแม่น้ำสวยนะแม่
คือสวยอ่ะ ทักแม่
เดี๋ยวบนเห็นว่ามันพอสวยอ่ะ
มีกำหนดป่ะเนี่ย มีกำหนดว่าเรา
ถ้ากินบุฟเฟ่กินได้ทุกอย่าง30 บาทหยอดเลยกินได้ตลอด
คนสวยมาจะใส่วันเนาะ สงสัยสงสัย
ได้จ้ะสั่งไว้เดี๋ยวจะทำเป็นชุดเหลือเยอะ
เอาเดี๋ยวเบิ่งกับข้าวฮ้อนะครับว่ามีอหยังกินแน่นะครับ น่ากินหลายๆอย่างนะครับ
เอาสอง เอาเลยก็ได้เอาจะได้จ่ายตังค์เลย
จะลอยอยู่มือเนี่ย
โอเคโอเคเขาอะไรไปอาบน้ำ
ของเราใส่กับยาพรเท่าไหร่นะ มันไม่มีเงิน
มันยังนอนนี่เนาะ
คิดเองอะไรเองเลยไป
บ่น้ำ เสิร์ฟน้ำให้
มีเงินใหม่ปะอะไรไหม
กินไหมน้ำเย็น น้ำเท่าไหร่
โอ้ผู้สาวมาทางไหน
หน่อยเท่าไหร่หน่อยเท่าไหร่
อันนี้ถ้วยหนึ่งน้ำเท่าไหร่มีตามี30 35 บาท35 บาทนครแดงมี20 บาทจ้ะ
นี่ด้วยนะ
จ้ะอันนี้
เด็กเสิร์ฟ
อ๋อนี่เป็นโรตี โอ้ยโรตีมาทันมาโรตีมามาเที่ยงคือใบเดี๋ยวคือใบโรตีมา
เล่น
โรตียังโรตียังโรตี
ทอดจ้ะทอดอยู่
โรตีมันขายตอนบ่าย
ไปกินมาติ
อันนี้ซื้อ
สาวตา
ไม่ยัง
ซื้อกินนี่ต่างหาก
มีผัวแล้วสิ
ตามแนวนี้
บ่มีดอก
ตอนนี้บ่มีดอก
สาวนี่มีผัวยังนี่ มีผัวยัง
มีจักคน
โอ้บ่กล้าเว่าว่า เอาเดี๋ยว
นี่
สาวหญิงนะฮะ
เต้นละเจ้าไปอันเน้นกระดูกเขาเลยนึ่งตาลูกศิษย์ให้
สภาพ
จ้า
น้องไผ่นะฮะนี่
ลงอีหยัง
น้องไผ่
ลงเดี๋ยวเบิ่งนะ
น้องไผ่
หนูเล็ก
อันนี้เมียบ่เนี่ย
เจะแววนะฮะ เมียนะครับ
โอ้ยข่อยอ้วนเลย
ผู้ใดว่าหันหน้ามาเลยนี่
จ้า
ลูกชิ้นผมมีแต่ลูกชิ้นอันนี้
น้องโอ หนุ่มที่ร้านนะฮะพ่อครัวเฮา มาจากไหนพ่อครัว คือบ่เดี๋ยวนี้
โอ้ยลองมึงสิเดียว
เออเอาเห็ดมันคือก๋วยเตี๋ยวนะ ตัวละจักบาทที่ละ
ตัวละ15 ดอลนะครับ
ตัวละ15 ดอลเนาะ
คันของพ่อนี่บอกเด้อ
พิเศษพิเศษจักบาทที่ละพิเศษ
พิเศษ20 30กันแล้วครับจ้างไปเลยครับ
โอ้พิเศษ20 30
ลูกชิ้นบ่มีก็
อันนี้สาวเสือบตีนี่ที่ละ โอ้
จ้าหนูผู้ช่วย
ผู้ช่วย
จ้า
ผู้สวยเป็นยังไง
เอานะครับ
โมเจ้าเรามากินเอง
ยายแซ่บบ่อันก๋วยเตี๋ยว
แซ่บ
แซ่บเนาะ
แซ่บคักแซ่บเวอร์เลย
แซ่บก็สูตรเลยเบิ่งจะคำในแม่มันแซ่บมันแซ่บเอ็ดมันจะแซ่บได้ไหม
เรียนงาน จะเมา
เมาเดี๋ยวเขาบอกซาแม่
เออแจ๋วแนวนี่ แจ๋ว
แก้วไง
ใส่ตู้รับบริจาคสิบริจาคจัก500เป็นยังไง
จัดไปเลยลูกพี่
อยู่ใส่ละเงิน
เปิ้ลจ้าคว่
เงินเดือน200บริจาค500
แม่ผู้ใด
เอานะครับ
ไปเอาน้ำไหม น้ำก๋วยเตี๋ยวหมดแล้ว
ก๋วยเตี๋ยวอิ่มบุญนะครับ อิ่มท้องนะครับ รายได้ ทั้งหมดนะครับถวายวัด
ไปยุ้ยพาไปนะ
ราชามีมิลาวาสโอ้ยอาจจะอ่านถึงบอกแคงการีนะครับ มีเงินอยู่ อ๋อนะครับที่ถึงเดือนบาทเดือนเศร้า มันนั่งกินก๋วยเตี๋ยวเนาะ อาฟาดมึงเอ้ย เอาเจียวเนียวนี่ เดี๋ยวไปจอบเบิ้งบ้านหลังนั้นก่อนครับ ว่าเพิ่นเห็นหยังกันเนาะ มีผู้สาวบ่บ้านหลังนี้นะครับ เดี๋ยวมาจอบเบิ้งจักหน่อย เมียบัตรนะฮะ สวัสดีนะแม่เมียบัตรเจ้าก็ดี
เจ้าเฮ็ดหยัง เจ้าเฮ็ดหยังไปเมืองมน
<laughs> ผู้ใดนี่นั่งเฮ็ดโกซออยู่นี่ โอ้ยเจ๋ว มาลองเพลงมาน้อง
ไอ้ก็เปิดแม่เปิดมันก็ได้ร้องเพลง
เนาะ
เปิด music ไง
เนาะ
ขอจักหนึ่งซิงเกิล
เนาะ
ไปบ้านมันนี่ไป ไปทางนอก
รายการเนี่ยเนาะ
ใส่หมวกไปไป
สโน่ดิ สโน่ ขอถ่ายรูปหน่อยเร็วสโน่สโน่
ยิ้มหวานหน่อยค่ะ
ยิ้มหวานนะครับสโน่น้อย มาผมมุนเข้าไป มาอุ้มเลยอุ้มเลยอุ้มเลย โอ้ลูกฝรั่งลาว
ไป เก็บก่อน
เอานะครับออกไปดูข้างนอกกันนะครับ คลิปนี้ยาวนะครับ เดี๋ยวผมสิตัดเป็น หลายๆคลิปให้พี่น้องเบิ่งนะครับ บรรยากาศ งานบุญเฮาไปแข่งเกาหลีนะครับ ข้างนอกก็เป็น หยังล่ะพี่น้องเป็น มีแต่วัยรุ่นนี่ครับ แดดออกแล้วพี่น้องนะฮะ อาจจะแดดส่องแน่นะครับ ฮะ ฝรั่งเล่านะครับ เสียงตุ่ม ช่วงนี้พี่น้องเขากับพันในมาหลายดอกพี่น้องนะครับ มันกำลังตอนเที่ยงนะครับ คนกับพันในอยากมาหลายนะครับ เราอีกจักน้อยนะครับรออีกจักน้อยนะครับ นะครับ รออีกจักน้อยนะครับคุณบักสังท่องลูกนิมิตนะฮะ ผู้ใดจะเข็นบักสัง กับผมกับแก้มหลายๆอย่างนะครับ นี่ลูกไส้
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ลูกไส้เนาะ
ครับวันนี้ครับลูกไส้ครับ
ลูกไส้ รอคือพอตัว
ขอบคุณครับ
โอ้แจ๋วแนวนี่ฝรั่งเดี๋ยวคือดังแบบว่ะ
ดังแมวอยู่ดังแมวอยู่
พยายาม
ครับ
เป็นกำลังใจให้น้อง
ครับ
คือกัน คุณยามกะ คือจังหวะแหละพี่น้องนะฮะ แม่เพิ่งเสียไปมื้อใดเนาะ
ว่านครับ
เมื่อวานนี่เนาะ
ครับ
เด้อซอยเด้อมึงมันซอยกันเด้อ แล้วน้องมันสิเฮ็ดบุญเดี๋ยวก็ซอยกันเอา
ซอยกันซอยกันนะครับคนเฮาซอยกันนะครับ
แล้วก็บอกกัน ลงเฟซลงหยังไป
วิลิอูนี่
ให้ผมแล้วไหม วันนี้ ก๋วยเตี๋ยว
เอาสัมผัสไปเลยนะ
ก๋วยเตี๋ยวทำบุญนะครับ
ได้กินยังน้องได้กินก๋วยเตี๋ยวยังน่ะ
กินแต่เกาเหลาครับ
กินได้
แซ่บแซ่บ
แซ่บบ่แซ่บบ่
แซ่บ
เดี๋ยว ไม่ได้กินก๋วยเตี๋ยวยังนี่
เรียบร้อยแล้วครับ
แซ่บบ่
แซ่บแซ่บหลายก๋วยเตี๋ยวเรือ
ก๋วยเตี๋ยวเรือ บ่คือบ่มีเรือ
มีเรือ
น้องเมย์ได้กินก๋วยเตี๋ยวยังน้อง
โอ้กินแล้วครับกินแล้วครับ
กินแล้วเนาะ
ขอบคุณเจ้าภาพหลายๆเด้อ
โอ้เจ๋วบักสังท้องลูกนิมิตนะฮะ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ไอเสียไอเสีย
ป้อนมาเนี่ยป้อนมาเนี่ยเสื่องไหนเสื่องไหน
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เรื่องอะไร เดี๋ยว
เอาคิดว่ากินดิบ
สันสาวกันตีนะฮะคุณสันสาวกันตียกมือเลยสันสาวเฮ้ย
เอาลองแบ่งกันเตะ
เดี๋ยวถ้าเบิ่งสันสาวกันตีนะครับ
สันเจ้ามาเลยสันเจ้าขอเสียงเร็วขอเสียง
ไม่ใช่หมีนะฮะ
ใส่ก่อน
ไม่ใช่หมีกับม่านเขานะครับ
จะมีเอาเงินมาเยอะไหมวันนี้
สันสาวกันตีนะ
สวัสดีครับท่านสวัสดีครับ
สวัสดีครับ สุดยอดเนาะ
แน่นอนแน่นอน
ไม่มากินก๋วยเตี๋ยวซ้ำละ15 บาท
กำลังสั่งอยู่กำลัง
สั่งอยู่เพราะไอผู้เฮ็ดผู้เดียวเหรอบ่หันปานใดแล้ว
บ่ฟ้าวบ่ฟ้าว
บ่ฟ้าวเนาะ
บ่ได้เบนยังไงเนี่ย
บ่ได้ไปเฮ็ดหยังงานการกับบ่ได้เฮ็ดเสียโอนะฮะกำลังย่างมาพุ่นเฮ็ดกซกซว่าพุ่น
มือกีตาร์
จะแม่นเมาข้างหรือมันหยังบุ
มือกีตาร์
มือกีตาร์
ใส่กันมือกัน
จะมาว่าใส่กันยางมากสิมีการละเอียดก็เกิดขึ้นเนี่ยว่า
เออเอามีแต่ลูกอีสานนะฮะอยู่ตรงนี้นะ
เนี่ยก้อยเนี่ยนะก้อยเนี่ยเนี่ยมา
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ย
เนี่ยมันส่งมาให้
เออเอา
ก้อยเนี่ย
ก้อยเนื้อก้อยเนื้อใช้ก้อยเนื้อ
ก้อยเนี่ยก้อยเนี่ยมาจากไทยแลนด์เดี๋ยว
อ่ะผู้แนะนำบางคนนะครับก้อยเนื้อนะครับ
เมื่อวานไม่ได้ปักชีมาผมก็มา
มาเด่นซิมก้อยเนื้อให้เบิ่งนี่
หัวตัวนี้นี่สั่งขึ้นเครื่องสั่งขึ้นเครื่องบินมาโดยตรงเลยครับนี่หัวตัวนี้สั่งขึ้นเครื่องบินมาโดยตรงเลย
เอาซิมมึงดูอาจารย์
มาทำหน้าที่บ่เจ็บหรอก
แซ่บบ่
เอามาขึ้นอยู่นี่แหมช้อนเกือบเข้าคอมันก็เมือง
เบิดกับเมือง
ไอ้สองพ่อลูกกันเนี่ยเราได้กินจอนสองพ่อลูกกันเนี่ยมันก็เมืองนะเมื่อวานไปลมง่วมากมันนี่ไปลมง่วมากเธอสดเดือดสด
เลือดสดๆนะครับ
แซ่บหมดเมือง
อยู่ไกลว่าไม่ได้กินเรากันเด้อ
อันนี้บ่หดใช่อยู่
เนี่ยบ้านเขาไอ้เครื่องในมันก็ว่าเอาหน้า
ตัวใดเนี่ยมาใส่ละ
แซ่บแซ่บแซ่บเรื่องหลังอะไรเรื่องหลัง
เบิ่งซุปโบซิมึงดูแซ่บบ่โอ้เจ๋วเลย
มึงคือบางแค่นี้ไปหาโบกได้ไหม
มือแรกมือแรกอันนี้ก่อนมันกันเรียบร้อยเดี๋ยว
อีบ่ผิดบ่นี่ของไผนี่ไปเดี๋ยว
เอาอีกเดียว
เอาผมเพิ่งมาจอดปุ๊บไปหาโบกเนาะผมก็มีอยู่3-4 คนดอกคือ
มันสิตายตันตัน
เอาดีๆลุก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 
ปั๊มหัวใจมัน
ในห้อง
ปั๊มหัวใจมันมันจะตายเรือสัวเนี่ย
กันนั่นเอาดีๆกันนั่นกันนั่น
เออยังมือตายอยู่
ลุก
ยังมือตายอยู่
ลุกลุก
แค่ไป